พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9:30 น.ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ วันพุธที่ 12 ครับเดือนพฤศจิกายน 2568 วันนี้เป็นวันสำคัญนะ เพราะดูแล้วนะครับนะ มีปรากฏ การที่ไม่คาดไม่ถึงนะครับนะ เช่นนายก ประกาศ ไม่ขึ้นกับใครแล้ว ไม่ฟังใครแล้วนะ จะปฏิบัติการ กับกัมพูชาอย่าง ตรงไปตรงมา เองวางระเบิดมาก็เดี๋ยวเขาก็จะยิงกลับไปแล้วว่างั้นเถอะนะ ฉะนั้นดูวันนี้นะวันนี้ที่ประกาศในวันที่ 12 เนี่ย พฤศจิกายน 2568 ตรงกับวันพุธ แรม 7 ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็ง ผมดูดาวแล้วนะฮะแหมสนุกครับ สงครามมีแน่ เพราะอังคาร เสิร์ช อังคารเสิร์ชนี่หมายความว่าอังคารเดือดร้อนเดินเร็วครับนะเดินเร็วในราศีพิจิกมัตยูเร็งอยู่นะครับ จะเดือดร้อนทุกเข็น ต่างๆครับจาก สงคราม พุธพัก จะเกิดการสู้รบต่างๆเกิดขึ้น พฤหัสพัก ข้าวปลา อาหาร จะแพง ข้าวของ จะฝืดเคืองจะขาดแคลนนะครับนะ สุขเสริฐ จะสูญสิ้นผู้ใหญ่เสนาบดี สมณะชีพราหมณ์ผู้มียศศักดิ์สูงนะครับนะ ทองจะมีราคาสูง เครื่องประดับต่างๆก็จะมีราคาสูงขึ้น เสาพัก จะเกิดแผ่นดินไหวแตกแยก จะมีผู้นำประเทศมรณะหรือออกนอกประเทศ ด้วยความจำเป็น อาจจะมีโรคผิวหนังระบาด อันนี้ผมดูถึงกัมพูชานะครับ <laughs> มันจะประเทศไทยนะ ดูกัมพูชาครับนะ ฉะนั้นวันนี้แหละเป็นการชัดเจนแล้วเกิดแน่ถ้าดูตามดาวนะฮะ เพราะว่าอังคารเสิร์ชพุธพัก พฤหัสพัก ศุกร์เสิร์ช เสาร์พัก มฤตยูพัก เนปจูนพัก 1 2 3 4 5 6 7 7 ดวงครับ แน่นอนครับสงครามเกิดแน่นะครับ สอนมันซะบ้างครับมันไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ไม่ฟังไอ้ทำแล้วครับไม่ฟังใครทั้งนั้น <laughs> ไทยเรามี เอกภพมีเอกภาพนะฮะ ประชาธิปไตยของเราเองนะครับเรื่องอะไร จะให้คนนู้นมาสั่งคนนี้มาสั่งครับ มาเลเซียเอ้ยใครไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งครับ ประเทศไทยจะตัดสินใจเองเลยครับโอ้โหเยี่ยมมาก วันนี้นะครับผมให้เลยนะครับให้คะแนนเต็มร้อยนะครับ นายก แมนครับวันนี้แมนแต่งชุดทหารรักษาดินแดนนะครับแมน อย่างนี้สิครับเหมาะสมกับประเทศไทยแล้วครับนะ <laughs> ดาวอาทิตย์นะมันเด่นอยู่แล้วนะฮะ ให้ตะกรวดมาอวดดียังไงนะฮะ เกิดแน่นอนครับ เพราะว่าดูดาวแล้วมันมีแน่มีสงครามแน่ แล้วชนะด้วยครับแล้วชนะด้วย สอนมันให้รู้ครับนะพร้อมครับเราพร้อม ดูที่ว่า สู้กันแล้วนี่นะ ไอ้ทรัมป์มันจะส่งอะไรมาช่วย ถ้ามันส่งอาวุธอะไรต่างๆมานะครับก็แสดงว่าเองสนับสนุนการสงครามแน่นอน ดูที่มันจะส่งอะไรมาบ้างเอามาดูกันมาดูกันนะ ไม่สั่งสอนมันเหลือเกินอ่ะ มันวางกับระเบิดได้ทุกวันนะ ผมว่านะตีเข้าไปเลยครับนะตีเข้าไปเลยประกาศสงครามไปเลย จบไปจบไปนะ มันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละครับอย่างเงี้ยดีแล้ว เอาวันนี้ละแจ๋วเลยดาวกำลังเราดีแล้ว อย่างที่ผมบอกกันนะ ท่านจะได้เห็นแน่นอนนะครับนะ อึดอัดมานานเหมือนกันนะ ดูว่านายกหน่อมแนมไม่ใช่หน่อมแนมนะครับเอาจริงเอาจริง เอาจริงครับนะนี่อย่างเงี้ย มันไม่ไหวอ่ะมันขี้โกงอ่ะมัน เซ็นสัญญาปฏิญญาบ้าบอคอแตกอะไรมันไม่ทำสักอย่าง ไปแล้วไปยึดถือทำไม มันไม่ทำเลยนะ แล้วก็ไปฟ้องศาลโลกมันก็เฉยมันไม่สนใจ มันใหญ่เหลือเกินในฮุนเซนเนี่ยนะ สั่งสอนเลยครับนะ เอาเลย เครื่องบิน บินก็ไปถล่มซะเลยเดี๋ยวก็รู้กันเดี๋ยวก็รู้กัน นะ อันนี้เลยครับสนุกแล้วสนุกแล้ว ประกาศไปเลย นะ เองอยากจะรบใช่ไหมได้รบกันเลยรบกันเลย แหม มันนึกว่าเราไม่พร้อมเพราะเราไม่ได้อะไรเลย มันมาถมถุยน้ำลายใส่หน้าทุกวันทุกวันเลยนะ ถ้าดูตามดาวแล้วแน่นอนครับมีแน่นอน มีรบแน่นอน มีสงครามแน่นอน แล้วเราก็ชนะด้วย แล้วท่านถ้าดูที่ว่า อเมริกา มันจะขยับเข้ามาช่วยไหม ถ้าขยับเข้ามาช่วยแล้วสนุกเลยครับสนุกเลยครับนะ สนุกครับนะเนี่ย จะได้รู้มั่งจะได้รู้มั่งว่าเนี่ย ไทยไม่ใช่ ลูกไล่นะฮะ ลูกไก่ในกำมือนะครับนะ <laughs> เองจะมาบีบอะไรก็ได้ครับนะ เดี๋ยวก็รู้กันนะครับว่า พญามังกร จะออกมาซัดอินทรีครับแล้วใครดู คือมันต้องประกาศชัดเจนอ่ะอย่างที่ผมบอกกันนะ69 70เนี่ยมันจะเกิดสงครามโลกไง มันต้องประกาศชัดเจนว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอยู่ตรงไหน วันนี้แหละชัดเจนแล้ว คือถ้าเราประกาศนะ ประกาศสงครามกับ เขมรนะครับนะ ก็แสดงว่าเราไม่สนใจไอ้ทำแล้ว <laughs> ไอ้เรื่องไอ้ทำเลย มันจะมาชี้นกชี้นิ้วชี้อะไรต่างๆนะครับนะ ไอ้ที่มาไม่ใช่จะมาเอาแร่ เอ้ยขึ้นเรากันนะไม่ให้ นะ แหม คือตอนนี้ ก็อย่างที่บอกกันนะ ในหลวงจะเสด็จ ประเทศจีนนะครับวันที่5วันพรุ่งนี้ครับ13เนี่ย5วัน13 14 15 16 17ครับนะ ไปเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับนะ ไปจับมือกับสีจิ้นผิงครับให้ทำมันเห็นครับว่าเฮ้ย อัวก็มีลูกพี่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มี เองจะรังแกข้าก็เองต้องมองมังกรหน่อยนะ ตอนนี้เราก็มาดูกันว่าถ้าอย่างเงี้ยมันแล้วครับมายันกัน ก็ระหว่าง กัมพูชากับไทยมาสู้กันก่อน ดูที่ว่า แหมมันเล็กนิดเดียวอ่ะนะ มันจะมาสู้อะไรเรา มันรังแกเราแหมมันอวดใหญ่แล้วก็เถอะ เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันแล้วครับนะต้องสอนให้หนักเลยนะ เอาคืนหมดแล้วครับนะ ที่มันทำอะไรไว้ อยากจะ ไปให้จับไอ้ตัวไอ้นั่นมาจังนะ ไอ้อะไร ไอ้มานีอะไรมานีเนี่ย
มาลี
ไอ้มาลีไอ้มาลีไอ้ดอกไม้อะนะ หยิบเด่นมากระทืบเขาหน่อยแหม โอ้โหมันเหลือเกินนะมันเหลือเกิน มันพูดเอาแต่ได้เอาแต่ดีนะครับนะ แล้วก็ ไม่ฟังเราอ่ะ มึงทำอะไรผิดไม่ฟังอ่ะมันพูดมันถูกหมดมันถูกหมด คบไม่ได้จริงๆคนอย่างเงี้ยเลิกคบเลยตลอดชาติ นะ ผูกขาดกันไปเลย <laughs> ไม่ต้องมาสัมพันธ์ทำไมตรีสร้างกำแพงกั้นไปเถอะเลย จะได้เลิกคุยกันซะ นะดูที่มันจะอยู่ได้ไหมนะ ครับวันนี้ก็เอามาคุยให้ฟังว่าเนี่ย เหตุมันเกิดแน่นอนครับมีแล้วแน่นอน เพราะอิทธิพลดาวครับนะ ดาวพัก1 2 3 4 5 6 7ดวงนะ เกิดแน่นอน เดี๋ยวก็จะรู้กันแล้วครับว่า เราจะลงมือก่อนหรือจะให้มันเข้ามาก่อน ซัดก่อนแล้วครับได้เปรียบนะครับเลย ในเมื่อประกาศแล้วก็ต้องลุยกันเลย แหมอึดอัดมานานแล้ว ให้มัน ย่ำยีมานานเหลือเกิน อยากจะรู้นะว่ามันเก่งแค่ไหนใช่ไหม วันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับนะ ไม่พูดอะไรมากเพราะ มันจะเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะครับอากาศก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ดินฟ้าอากาศนะครับนะ แล้วก็จะมีเรื่อง การเมืองเรื่องชายแดนนะครับ มันก็อย่างว่าแหละครับนะ อึดอัดมานานแล้วครับนะถึงวันนี้แหละ ชัดเจน 0818284964 ประกาศวันนี้แล้วครับพรุ่งนี้ในหลวงก็จะเดินทางไปโน่นไปจีน นะ
คุณวีวี่ สวัสดีค่ะอาจารย์แอดมิน
ครับ
ถ้าทำได้จริงก็ดีสิคะ
แน่นอน
คุณวิไลศรี สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
คุณหน่อย อาจารย์มาเวลาไม่แน่นอนทำให้มาไม่ทันหลายครั้งเสียดายค่ะ
เปิดดูทีหลังได้ไม่มีปัญหานะครับนะคือเอางี้ดีกว่าเราเริ่มตั้งแต่9 โมงหรือว่าตั้ง9 โมงครึ่งตรงเนี้ยจะมาช่วงไหนแล้วแต่จังหวะฮะ
คุณแอ็กเซสสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
พี่น้องแถวกันทรลักษ์ ขุนหาญเตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วครับ
แน่นอนแน่นอนสู้ไปเลย
คุณจุ๊บสวัสดีครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันต้องเป็นไปตามอิทธิพลดาวนะครับมันบ่งชัดอยู่แล้ว ก็อย่างที่ผมพูดเสมอว่าสงครามโลกมันเกิดแน่ แล้วก็จะเกิดแต่ละจุดครับตอนนี้ก็เอานี่แหละ ทางด้านเอเชียนี่ก็มี อันดับแรกมาแล้วนะ ไทยกับเขมรนะครับเอากันเลยเอากันเลยครับนะ นี่มันสนุกนะสนุก ไปดูประวัติศาสตร์มาแล้วเขาไทยไม่เคยแพ้นะไม่เคยแพ้ ใช่ไหมไอ้เขมรนี่มันอะไร ไอ้พญาละแวกนะ คบไม่ได้นะ ต้องให้ ใช้แบบ ทหารที่มี จิตใจนักรบแบบ สมเด็จพระนเรศวรนะครับนะ ไปตัดหัวพญาละแวกเอาเลือดล้างเท้าอ่ะ สะใจสะใจนะครับ ก็อย่างว่าครับวันนี้ก็ขอ เอากันเบาๆมันๆเลยครับไม่พูดอะไรมากเลยครับเราจะรบแล้วครับ <laughs> รบเลยครับนะ ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ สุขภาพดีนะครับ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ84ปางครับ จงคุ้มครอง ตัวท่านและก็ครอบครัวนะครับนะให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะปลอดโรคนะครับสุขภาพดีมีความสุข สมเร็จสมหวังนะครับ ทำอะไรก็ขอให้รุ่งเรือง แต่ตอนนี้จะรู้จักหลบหลีกนะครับนะฮะ และท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอไปสู่สุคติภูมิครับสัมปลายภพแดนสุขาวดี วันนี้ก็เอากันแค่นี้นะครับมันครับมันนะครับนะ ครับขอทุกท่านโชคดี 0818284964 มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ